สวัสดีค่ะ วันนี้ดามาไกลหน่อยนะคะ มาที่มินนิโซตาค่ะ มาเที่ยวงาน Renaissance Festival นะคะ งานเทศกาลนี้นะคะ ก็จะจัดขึ้นในหลายๆรัฐนะคะ แต่ละรัฐเขาก็จะกำหนดเวลาของเขาเอง ดาเลือกมามินนิโซตาปีนี้ก็เพราะว่ามินนิโซตาเนี่ยมันจะไม่ไกลจากรัฐที่ดาอยู่มาก เราขับรถมาประมาณ 4 ชั่วโมง แล้วก็มาพักที่นี่ 1 คืน แล้วก็เราก็สตาร์ทกันแต่เช้าเลยนะคะ นี่ตอนนี้ก็ประมาณ 9 โมงนะคะ ก็คือประตูเปิด มาถึงแฟนดาก็ไปซื้อตั๋วนะคะ แต่ดาไม่รู้ว่าเขาซื้อทางออนไลน์หรือเขามาซื้อหน้าประตูพอดี ดาไม่ได้ถามจู่ๆดาเห็นว่าเขามีตั๋วอยู่แล้ว พวกเราก็จะมาทั้งครอบครัวเลยนะคะ ก็มีลูกๆของแฟน แล้วก็มีพี่ชาย แล้วก็ครอบครัวของพี่ชายนะคะ ออกมากันทั้งหมดนะคะ 10 คนนะคะ พอมาถึงนะคะ ยังไม่ทันจะเข้างานเลย ดาก็เริ่มเห็นแล้วนะคะ ว่าแต่ละคนเนี่ยแต่งตัวมาเนี่ยจะหนักจัดเต็มมาทั้งนั้นเลยค่ะ คือตัวดาเนี่ยไม่รู้ว่าเขาจะต้องแต่งกันขนาดนี้ คือแฟนดาเล่าให้ฟังบ้างแล้วว่าเขามีการแต่งคอสตูมนะ เขาก็ให้ดูรูปประมาณเนี้ย แต่ดาไม่ได้นึกว่าทุกคนจะแบบแต่งมาขนาดนี้ ถ้ารู้อย่างนี้นะคะ ดาเนี่ยจะหาชุดไทยแต่งมาเลย จะได้มาแข่งกับพวกเขา ในงานนะคะ ก็จะมีซุ้มเยอะแยะเลยค่ะ มีทั้งซุ้มขายอาหาร ซุ้มขายเครื่องหนัง ซุ้มขายชุด ดานะคะ พยายามที่จะไปหาซื้อชุดที่จะมาใส่ให้เหมือนกับเขา แต่ว่าชุดที่มีขายนะคะ มันไม่มีไซส์ดาเลย แล้วก็ดาก็เข้าไปดูใน ที่เขาขายของเด็ก ดาก็ไม่สามารถใส่ได้ แล้วของผู้ใหญ่ก็ใหญ่เกินไป ของเด็กก็คือมันเป็นของเด็ก มันไม่มีทรวดทรง เราใส่ไม่ได้อีกเหมือนกัน ก็เลยไม่ได้ใส่เลยค่ะ ก็เลย ทั้งงานก็ ใส่อยู่เป็นชุดธรรมดา แต่ก็มีหลายๆคนนะคะ เขาก็ไม่ได้แต่งตัว เป็นย้อนยุคไป ก็เหมือนดาก็มี แต่ดาอยากใส่ ดาชอบ แต่ว่าชุดของเขาสวยดี ดาอยากให้ทุกคนดูบรรยากาศในงานนะคะ เขาก็จะมีการโชว์ การแสดงหลายๆอย่างเลยนะคะ ดานี่ชอบมากเลย ถ้าเรามีครอบครัวหรือมีเด็กเนี่ย งานนี้นะคะ ดาไปเนี่ย ดาสตาร์ทตั้งแต่ 9 โมง ดากลับอีกทีนึงก็คือประมาณบ่าย 4 โมงแล้วนะคะ ที่กลับเนี่ยยังการแสดงยังไม่จบเลยนะคะ แต่ว่าดาต้องกลับเพราะว่าดาเหนื่อยมากเลย ดาง่วงนอนด้วย ดารู้สึกว่าโอ้ถ้าไม่ได้กลับบ้านเนี่ยก็คงไม่ไหวแล้ว อันนี้เป็นโชว์แรกเลยนะคะ ที่ดาไปดูเนี่ย สนุกเลยนะคะ จริงๆบางโชว์เนี่ยมันก็จะมีการพูดแบบ เหมือนบ้านเราก็คือเหมือนตลก ดาเข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้าง ส่วนมากจะไม่เข้าใจมากกว่านะคะ แต่ว่ามันมีพวก reaction ที่มันทำให้เราพอที่จะเข้าใจความหมายว่าเขาหมายถึงอะไร แต่โชว์เนี้ยไม่ต้องใช้ความรู้เรื่องภาษาค่ะ ดูได้สนุกดี หวาดเสียวด้วย ต่อด้วยนะคะ อันนี้โชว์คือถ้าเราเรียกกันเป็นภาษาไทยเราเลยก็คือการต่อสู้บนหลังม้าคนนี่เยอะมากเลยค่ะ นี่ดาถ่ายเนี่ยคือดาไม่กล้ายกกล้องขึ้นสูงๆ เพราะว่ามีคนหลังดาแล้วก็รอบๆสนามเนี่ยตรงเนี้ยแดดนี่ร้อนมากเลยค่ะ มีแค่ดาคนเดียวนะคะที่ถือร่ม นอกนั้นไม่มีใครถือร่มเลยค่ะ ดาเนี่ยไม่ได้เอาร่มไปนะคะ พอดีลูกชายของแฟนดาเนี่ยคนหนึ่งเขาเอาร่มไป แล้วเขาเหนื่อยเขารู้สึกว่าเขาไม่อยากมานั่งตรงนี้แล้วเขาอ้วนเขาร้อนเขาก็เลยเข้าไปที่ร่มแล้วก็เขาก็เลยให้ดายืมร่ม ดาก็เลยเป็นคนที่มีร่มอยู่คนเดียว ถ้าทุกคนเห็น reaction ของแต่ละคนที่ดูอยู่นะคะในรอบสนามเนี่ยแต่ละคนเนี่ยนะคะไม่มีใครกลัวแดดกันเลยค่ะ มีความสนุกสนานตบมือเขาให้พูดอะไรก็พูดตามโห บอกยังไงเขาทำตามหมดเลยค่ะสนุกสนานกันใหญ่เลย แต่ดาเนี่ยร้อนมาก ดารู้สึกเลยว่านี่ถ้าประเทศไทยนะคะ ไม่มีใครมานั่งดูอยู่ตรงนี้แล้วค่ะ หรือไม่ถ้าดูก็ทุกคนก็ต้องมีร่มมีหมวก แต่คนที่นี่นะคะโอ้สู้แดดมากเลยค่ะ ไม่รู้จะเป็นยังไง ดาเนี่ยไม่เข้าใจก็เลย แต่ดาเนี่ยร้อนบอกเลยว่าร้อนมาก ตัวดาเนี่ยจากดำเนี่ยอย่าเรียกว่าดำเลยค่ะ ตอนนี้เรียกว่าเขียวเลยดีกว่า ตอนนี้ก็จบการแสดงแล้วนะคะ แต่ละการแสดงเนี่ยคือเราเนี่ยใจใหญ่มากค่ะ ให้ทิปตลอดค่ะ เดินมาทั้งวันเนี่ย ดานะคะ กินแต่น้ำกับน้ำปั่นค่ะ แต่ให้ทิปเขาให้ทิปการแสดงเนี่ยทุกที่เลยนะคะ แต่การกินเนี่ยน้อยมาก เพราะว่าอาหารเนี่ยที่ดาเห็นเนี่ยมันจะเป็นอาหารที่ดาไม่ค่อยชอบกินดาก็เลยว่าเดี๋ยวดาจะกลับไปกินที่บ้านเลย ก็เลยซื้อแค่น้ำไป แต่ก็ใจป้ำอยู่นะคะ ให้ทิปทุกที่เลยค่ะ ตอนนี้ก็ถึงเวลากลับบ้านแล้วค่ะ รถที่เราขึ้นมาระหว่างที่เรามาดูการแสดงกับที่ที่จอดรถเนี่ยเขาใช้รถโรงเรียนนะคะ บริการดาก็เลยบอกแฟนดาว่าเดี๋ยวดาจะถ่ายรถโรงเรียนหน่อย เพราะว่าดาเนี่ยไม่เคยขึ้นรถโรงเรียนดาพวกเขาก็จะขำดามากเลย ดาก็ขำตัวเองเหมือนกัน บอกเขาว่าเนี่ยฉันไม่เคยขึ้นเลยนะรถเนี้ย แล้วก็เนี่ยถ่ายมาให้ดูบรรยากาศรถโรงเรียน <laughs> ก็เหมือนรถบัสบ้านเราแหละค่ะ ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ถ้าใครชอบวิดีโอของดาก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ